ค่ะ อันนี้เป็นบ้านโคกเมืองหมู่ที่ สิบแปด นะคะ ซึ่งจัดเป็นโฮมสเตย์ไว้สำหรับเป็นที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมด้วย แล้วก็เป็น อ่า การจัดการชุมชนในการสร้างเป็นที่ท่องเที่ยว ทีนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไปในสถานที่ที่เขาให้บริการในการขายผ้าไหมชุมชนนะคะ แล้วก็ผ้าทอมือของชุมชน ที่นี่จะมีการทอเสื่อกกโดยฝีมือชุมชน แล้วก็มีผลิตผลทางการเกษตรอาทิเช่น ว้าว อันนี้ก็ทำใหม่แล้วนี่ตลาดนี่
ไหน
นี่ นี่
อ๋อเป็นศูนย์โอท็อปเนาะ
ใช่ ๆ
ไหนอ่ะไอ้ส้มโออยู่ตรงไหน
โอ้โห
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นจุด จุดพื้นที่หนึ่ง
นี่มันตลาดชุมชนบ้านโคกเมือง
อ๋อ
เออ ตลาดชุมชนทำได้สวยดีนะคะ
สถาบันการจัดการทุน
ศูนย์สาธิตการตลาดบ้านโคกเมือง ถือว่าเป็น
อ๋อ
ที่ที่ใหญ่มากอยู่พอสมควรยินดีต้อนรับ Welcome นะคะ อันนี้เป็น
โอ้ใครมีอะไรก็เอามาขายเนาะ
อ่าพื้นที่การท่องเที่ยวนะคะ เป็นโอท็อป
ชุมชนท่องเที่ยวเขาก็ทำดีตัวอาจารย์
อ่าบ้านโคกเมือง
อาจารย์ก็ทำ
แล้ว แล้วตรงไหนที่เขาขายผ้าไหมตรงนี้ใช่ไหมคะ?
หมู่บ้านโอท็อป
อา
มืดจะเป็นอะไร
ไม่ อยากไปดูที่เขาขายผ้าไหม ถ่ายรูปที่เขาขายผ้าไหม
หมู่บ้านท่องเที่ยวสถาบันอืม
เอาวางมาขาย ถ้างั้นก็คือต้องไปที่
อย่าลืมส้มโอนะ
โคกเมือง
ถ้าจะ พูดโมยบ้านโบราณเป็นถ้าจะไปซื้อผ้าพันคอก็ต้องไปนั่นหรอไปหลังกุฏิฤาษีออกไปเลย
อา ๆ เดี๋ยวเราจะตรงไป เพราะว่าเราจะไปเอา ท่านเอาป้ายนี้ให้ฉันหน่อย
ป้าศูนย์บริการการท่องเที่ยวนี่ไงหมู่บ้านผ้าไหมซีไทยซี
นี่ อา เค แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานี้มี อ่า อ่า มีที่ซ่อมรถนะคะ แล้วก็มีทางสัญจรที่สะดวกพอสมควรนะคะ แล้วก็มีโฮมสเตย์ มีโฮมสเตย์ มีบ้านพักโฮมสเตย์ เวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามานี่ก็มีสถานที่ในการให้บริการนะคะ แล้วก็โดยรอบนี้ก็จะมีปราสาทเมืองต่ำเนาะ แล้วก็ทางไปก็จะเป็น อ่า เขาไปรบัตร หนึ่ง ไปรบัตร สอง นะคะ ซึ่งอยู่เชื่อมต่อกัน แล้วก็ด้านหน้าของเราก็จะเป็น อ่า เป็นพนมรุ้งนะคะ แล้วก็เป็นอโรคยาศาลทั้ง สอง แห่งเลยนะคะ ทั้ง สอง แห่ง สาม แห่งเลย ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นเหมือน เหมือนว่าถ้า อ่า นักท่องเที่ยวนะคะ ชาวต่างชาติจะเอาจุดในพื้นที่ในการที่จะเที่ยวชมจริง ๆ ก็คือต้องมาที่นี่เลย เพื่อว่าเป็น One Stop Service เลย แล้วก็ถึงเวลาก็ปั่นจักรยานสามารถขึ้นไปได้ทุก ๆ ที่นะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนของตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ เพราะว่ามี มีที่ให้การบริการแล้ว แล้วก็รักษาความปลอดภัย แล้วก็ อ่า เป็น เป็นพื้นที่ปลอดภัย แล้วก็มีมรดกทางวัฒนธรรม มี อ่า การแสดงอะไรต่าง ๆ นะคะ แต่ว่าถ้านักท่องเที่ยวจะเข้ามาเที่ยวชมในเรื่องของ ของ ของปราสาท อย่างเงี้ย สามารถหาที่พักได้ อันนี้บ้านพักโฮมสเตย์อีกหลังหนึ่งนะคะ ที่จัดการต้อนรับนักท่องเที่ยว ทีนี้เราอยากได้ป้ายตรงนี้มากเลย สุริยาถ่ายป้ายตรงนี้ด้วย
ก็สามารถได้
อ่ะ
ทางเกษตรโอเค
โอเคนะฉันจะเลี้ยวช้าๆนะป้ายรถคันสีดำนี่นะ โอเคอ่าโอเคในป้ายโคกเมืองการเกษตรนี่แหละ โอเคช้าๆเออโอเค โอเค อันนี้ได้น้ำเลยหลวงพี่ถ่ายให้น้ำให้หนูหน่อยบาราย ด้วยฝีมือของเราเองจะเอาฝีมือสุริยาโรงพยาบาลส่งเสริมชุมชน โอเค แล้วก็เห็นไหมคะมันเหมือนกับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยแล้วก็เป็นศาล ศักดิ์สิทธิ์ปู่ตาศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อันนี้คือสัตว์ต่ำ
ห้ามจับสัตว์น้ำห้ามทิ้งขยะ ศูนย์บริการปราสาทเมืองต่ำนะคะ
แม่มีคนมาเดินมาเที่ยวเยอะมาก
ยังมี โดยรอบนี้ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านบ้านเมืองต่ำ ส่วนปราสาทนี้เราถ่ายไว้ได้เยอะละ ที่จอดรถห้องน้ำสุขานี่คือ หลวงพี่ต้นถ่ายนี่ไปนี่ให้หนูด้วย อยู่ที่วัดอะไร โอเค โอเค ถามสองข้างเลย ปราสาทเมืองต่ำ ตอนนี้เราก็จะไปที่ การเกษตรนะคะ ที่เราผ่านมาเมื่อตะกี้แหละเอาเส้นทางตรงนั้นแหละ เพราะเราจะไปเอาภาพตรงนั้นน่าจะสวยดีตอนนี้ก็จะเป็นแหล่งหินตัดกับเตาแผ่นเตาโบราณเนาะ
บาง
ป้ายเป้ยอะไรอย่างนี้เพราะถ้ามันมีป้ายเราอธิบายตามป้ายนะพระอาจารย์ เราอธิบายตามป้าย โอ้นี่มองอย่างใครอย่างนี้สวยมากเลยเนาะ ทำกระหิน
อลังการ วิ่ง
โอ้ อันนี้กาแฟสดนี่สุริยา
อืมลองไหม
อ่ะถ่าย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 รูปถ่ายรูป
อยู่ไหม
ไม่ได้คนละ
ถ่าย
อ๋อมัน
แก้ว
รูปถ่าย
น่าจะเลิศอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้เขาน่าจะ
ท่านถ่ายรูปให้หนูหน่อย
เขาน่าเขาน่าจะเอาเครื่องมา
โอ้เสียงลม
อ่าเดี๋ยวเราลงเนาะเราจะได้
เออใช่
ได้ได้เอาตรงนี้เป็นจุดโฟกัสเลยว่า
ใช่
พวกไอ
ก็ทำวิดีโอไปสิ
อีดำอีกระตริงติงตองเนี่ย แล้วก็มอง
ชุมชนเขาก็ได้ไปทำมาหากินนะ
โอเค เราจะจอดที่โซนตรงนี้
เอาคุณซิสโร
ต่อไปมันก็จะเป็นเป็นบ้านแบบแบบนั้นเลยนะ เหมือนที่เราเห็นในมหาวิทยาลัยนะสุริยาเห็นไหมเนาะมันจะเป็นปราสาทอยู่ตรงนี้อะไรอย่างนี้เนาะ
เออใช่
ต่อไปอีกเกือบ สิบยี่สิบปีสามสิบปีไม่รู้ว่าตรงนี้อาจจะมีมหาวิทยาลัยแล้วก็จะเป็นเมืองชุมชนเมืองใหญ่ก็ได้